อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ก็เบิ่งติล่ะเจ้าเบิ่งโตมันติล่ะเจ้าว่าคือไฟมันใหญ่ซะนะ ฮะ ตี
ตัวมันใหญ่
ก็สิบ่คืออันสมงัวสมควายดอกหวาเนาะ แกะใบตองจนเมื่อยเนาะแม่เนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ เรายังอยู่ต่อนะคะ ไม่หมดเจ้าภาพไม่ให้กลับบ้านว่าสั่นว่าเบาเองเด้อพี่น้อง พ่อพยอดบอกว่าเชฟจ้างมาจากแคนดงไม่ได้ให้ทำกับข้าวนะคะ ให้ประดังไฟ
ก่อไฟแล้วก็อุ่นเฉยๆครับ ไม่ได้ทำนะ
เชฟมาจากแคนดงนะคะ ไม่ใช่ให้มาปรุงอาหารนะคะ ให้มาก่อไฟแล้วก็อุ่นกับข้าวไว้รอเสิร์ฟ
ร้อน
อบอุ่นมากค่ะ มา บ้านฟาร์มมีสกุลทีไรไม่ต้องพูดถึงเรื่องความอบอุ่นนะคะ มาตุ่มมาโฮมซ้ำพี่น้องอย่าของ ไอ้นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ มืดแล้ว คลิปก็จะได้ลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็มีเครื่องดื่ม
เต้นให้หนึ่งเพลงให้ดูได้ไหมเอาเราไม่เคยดูเขาเต้นเนาะเราเห็นแต่อยู่ในวิดีโอ
ต้องมีรางวัล
วิดีโอพอนกโอ้พอนกพอนึกก็มัวมัวมองแทบจะไม่เห็นคน
ได้ห้านะเต้นอ่ะ
วันนี้ก็น่าจะนอนนี่นะคะเพราะยอดบอกไม่ให้กลับนะคะ ก็สไตล์เดิมนะคะ ถ้ามา บ้านครอบครัวมีสกุล บ้านฟาร์มมีสกุลไม่ต้องพูดถึงเลยตอนนี้บุญก็จะเริ่มริ้นรัวๆแล้วนะคะเมาแล้วนะคะ ทุกคน ตอนกลางเว้นนี่เพิ่นให้กินเหล้าโอ้ให้กินสปาย ตกคำๆมาจากน้อยโซจูว่าสันว่าตามด้วยพิซซ่าว่าซันตายบ่ข่อยบัดนี้ หลายกษัตริย์แห้งพี่น้องไหก็ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อไหก็ยังอยู่ <laughs> พ่อยอดอุ้มไหอ้อมวงแล้วตอนนี้เอาพ่อยอดเป๊กอีกพ่อยอด อ่ะลองดูด พ่อยอดดูด <laughs> หลอดแต่พ่อยอดดูดไหเนาะ แล้วว่าตายแล้วนานพ่อยอดดูดแล้ว ดูดมันมีน้ำหมด
ข่อยว่าไม่ได้กิน ไม่ได้กินแค่
พ่อรสชาติเป็นยังไง
แซ่บหลาย
แซ่บหลายว่าสันว่า
ต้องเอาไปแช่
เอาอีก
แต่วุ้นว่าถ้ามันแต่วุ้นว่าถ้าเย็นๆมันจะอร่อยกว่านี้นะ พ่อเอาแช่เย็นไหมพ่อ พ่อเอาเติมแล้วเราแช่ไว้น่ะ
แช่
ทันน้ำแข็งเต็มถังแหม
ไปมันก็เย็นแล้ว
เออนะเราให้ไก่ตูเนาะเราให้กันแนวนี้เนาะไก่ตู
เอาละตีเล็กจัดให้พ่อยอดแล้วครับ เอาขวดขวดขวดตี
ไม่พ่อบอกว่าไม่เอา ไม่เราให้ไก่ตู
เครื่องดื่มข้าวพร้อมพี่น้อง ไม่นับรวมกับกลางวันนะคะ ไอ้นี่เอามาใหม่นะคะ3 ลัง ได้บ่ละตี
ตั้งไว้จริงก็เย็นแล้ว
โอเคค่ะ คลิปนี้สั้นๆ พามาดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ เรายังอยู่ต่อนะคะ คลิปยังทันบ่ทันได้เมาก็สิได้ลงให้ FC เบิ่งนะคะ เสี่ยวุฒิกับ แม่ก็กลับบ้านแล้วนะ มาส่งสาวนุ่นนะคะ อยู่ข้างในก็จะเป็นญาติแม่นึนะคะ ส่วนเราก็จะอยู่ข้างนอกนะคะ ส่วนข้างในนี่คือไม่ได้ว่าแยกวงนะทำกับข้าวนะคะ เฮ้ยเฮ้ยมันคือดันล่ะ
แกไม่กับแก้มอะไร
มันคือดันล่ะ
กินแบบเหล้าเพียว
เฮ้ยมันเดือด มันเดือด ดูดบ่ พ่อมันเดือดแล้วดูดเลยบ่ มันเดือด
มันเดือดแล้วดูดเลยเด็กพี่ดูดดูดดูดเร็วๆพี่ดูด
ดูด
ดูด เจ็บปะยาย
จะงั้นจะนับแม่เบียเอ้ย <laughs> อู้ตายอุ้ยมันฟูเราเสียดายมันสิเฮียถิ่มแหม
มันดันไงมันดันขึ้นมา
อุ้ยเจโบเจโบ มันอร่อยกว่าเมื่อเช้า
แม่โทรโมตันก็ไอ้นี่ไงมันไอ้นี่
โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ